ลุงปุ้นเล่นอะไร ลุงปุ้น ลุงปุ้นเล่นอะไรลูกฮะ จะปีนขึ้นแล้วไปเจอ โอ้ยสงสารจัง ไปเจอ น่าจะเป็น เดี๋ยวก่อนนะคะแม่เกียงพาไปดูนะแต่แม่เกียงเดาเลยแล้วว่าน่าจะเป็นถั่วพูนะคะเดี๋ยว ลุงปุ้นลูกปุ้น ไปไหนงอนไปละงอนไปละ อ๋อ ไม่ใช่ถั่วพู ยายคนสวยของเราใบตาล นอนบนนี้นะคะ ใบตาลนอนบนนี้ ลุงปุ้นกะว่าจะปีนขึ้นมานอนบนนี้แล้วเจอใบตาลพอดีแล้วปีนลงไปเลย งอนไปแล้ว ลุงปุ้นงอนไปแล้ว ข้าวต้มไปเรียกลุงปุ้นมาสิลูกไปลุงปุ้นงอนละ นี่แม่ถั่วพูอยู่นี่ โอ้โหสามสาวสองสาวกันหนึ่งหนุ่ม สามสายนะคะ <laughs> ดูยายไผ่ทองเดินมาเขานี่เก่งมากเลย ตอนแม่กินข้าวนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างอ่ะเขาอยู่ในห้องอ่ะเขาโวยวายร้องลั่นเลยนะคะร้องลั่นบ้านเลยให้เปิดประตูให้นะคะ จะออกมาหาแม่แม่นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกในครัว ห้ามปีนออกอีกนะวันนี้สายฝนเอ้ย เมื่อกลางวันนี้แม่ไปเจออยู่หลังบนหลังกรง บนหลังนี้เมื่อกลางวันเนี้ยปีนออก จ้ากินข้าวหมดแล้วเหรอลูก กินหมดแล้วเหรอ ฮะที่ยืนของเขา น่าเอ็นดูจังเลยลูกเอ้ย เดี๋ยว วัน ที่5หรือที่6นี่แหละเดี๋ยวเอาไปฉีดวัคซีนนะลูกนะ ทำวัคซีนเข็ม2 3สายนะคะจะทำวัคซีนเข็ม2แล้วก็จะมี แมววัด1ตัววัดป่านะคะแล้วก็จะมีหมาวัดป่าอีก2ตัวนะคะไปทำวัคซีนนะคะพอดีมีคนเอาหมามาปล่อยนะคะที่วัดป่านะคะ ก็มีเพิ่มมาอีก2ละ เห็นแล้วน่าเวทนามากๆเลยตัวมาล่าสุดเนี่ยผอมมาเลยนะคะ มีแต่ก้างมีแต่กระดูกทั้งนั้นเลย ผอมมาเลยน่าสงสารมากๆคนก็ใจร้ายเอาน้องไปทิ้งกัน ปล่อยทิ้งอีกตัวหนึ่ง โซซัดโซเซมาถึงวัดป่าสุดท้ายก็มาตายที่วัดป่านะคะ เพราะว่าน้องคงหิวมากอ่ะ เอาไปทิ้งแล้วทีนี้น้องไม่มีจะกินอ่ะ แล้วน้องก็เดินโซซัดโซเซหาของกินนะคะเดินไปจนถึงวัดป่า จะรอดอยู่แล้ว มาสองตัวเขานั่นแหละนะคะสุดท้ายรอดตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็ ตุยไปนะคะเพราะว่าน้องหิวมากจนผอมขนาดตัวที่รอดอ่ะผอมมากเลยนะคะแม่เกียงก็ได้เอาอาหาร หมาป่วยเอา <coughs> อาหารกระป๋องอะไรพวกนี้ไปให้เขากินนะคะเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปทำวัคซีนนะคะเพราะว่าป้องกัน ไข้หัดลงลำไส้นะคะ เพราะว่า ถ้าหมาเป็นแล้วอันตรายมากๆเลย ไม่มีวัคซีนมันอันตรายนะคะเดี๋ยวต้องเอาไปทำ คนใจร้ายเยอะเอาหมาเอาแมวไปทิ้งเยอะเยอะเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่า แม่เกียงกับวัดป่าจะรองรับได้สักแค่ไหนนะคะเขาไม่รู้หรอกเขา แต่หมาเขาเดินโซซัดโซเซไปเองนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจไปทิ้งวัดป่านะเขาทิ้งที่อื่นทิ้งที่ ป่ามันสำปะหลังนะคะทีนี้ หมาสองตัวเนี่ยเขาก็เดินโซซัดโซเซเพราะเขาไม่ได้กินอะไรเลย แม้แต่น้ำก็ยังไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินเขาก็เดินโซซัดโซเซไป จนเขาไปเจอวัดป่านะคะวัดป่าก็ได้ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาไว้นะคะ ตัวไหนรอดก็ได้ช่วยเหลือตัวไหนไม่รอดก็ ต้องปล่อยน้องไปตามยถากรรมของน้องนะคะ ไม่ว่าแต่บ้านแม่เกียงหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่เป็นต่างจังหวัดอ่ะ ค่อนข้างจะ หมาแมวถูกทิ้งเยอะนะคะมีทุกที่มีทุกที่เลยไม่ใช่ว่าเฉพาะบ้านแม่เกียงนะมีทุกที่นะคะ หมาแมวถูกทิ้งเยอะ แม่เกียงว่าจะไม่พูดเรื่องนี้หรอกแต่ก็พอดีได้เล่าเรื่อง หมา ไปที่วัดป่านะคะเดินโซซัดโซเซไปที่วัดป่าสุดท้ายก็ ตุยไปหนึ่งรอดหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวจะไปทำวัคซีน จะได้ปลอดภัยนะคะ ส่วนหมาวัดป่าก็จะทยอยทำหมันเหมือนกันนะคะ ทยอยไปทำหมันเพราะว่า น้องๆก็โตกัน มากแล้วขังคนละห้อง ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ไม่ได้ว่าเป็นใช่บ้านแม่เกียงนะคะที่ไหนที่ไหนก็เป็นหมดนะคะ พวกทิ้งหมาทิ้งแมวเป็นหมดทุกที่นะคะ ปลาทู ปลาทูหล่อมากเลยลูกหล่อมากๆเลยปลาทูเอ้า ทำน้องทำไมลูกฮะ ชิต้า ชิต้าทำน้องทำไม ใช่ไหมมีโอมีโอนอนมองเลย มองชิต้าชิต้าตบไผ่ทอง มีโอมองหน้าเลย มีโอบอกทำน้องทำไม ทำน้องทำไม กินข้าวกันเคี้ยวข้าวกันกรอบแกรบกรอบแกรบ ใช่ไหมลูก ชินจัง โอ้ยกินข้าวหน้าเลยอร่อยกันจังเลยเคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบ อ๋อลืมบอกเรื่องของ ข้าวจี่กับตูหลูนะคะทำหมันกลับมาแล้วนะคะ น้องๆทั้งสองปลอดภัยนะคะลืมบอกเลย ปลอดภัยนะคะกลับมาแล้ว น้องๆก็ ทำแล้วก็เอารอรับกลับมาเลยนะคะเพราะว่าข้าวจี่อ่ะเขาโวยวายเขาไม่ได้เลยนะคะข้าวจี่อ่ะ ก็มีกัดคุณหมอไปหน่อยนึงแต่ไม่กัดเยอะนะคะแค่ถลอก เพราะว่าเขาฟื้นมาพอดีแล้วทีเนี้ยพี่เคนเขาช่วงที่รอพี่เคนก็เลยไปหาซื้ออะไรกินกันนะทีนี้ก็เลยต้องเรียกพี่เคนรีบมาดูข้าวจี่เลยเพราะว่าข้าวจี่เนี่ยปล่อยทิ้งไม่ได้นะคะเขาโวยวายเขาพังโรงพยาบาลแน่ ก็รอรับกลับนะคะทำเสร็จแล้วก็รอรับกลับเลยก็ข้าวจี่กับตูรูก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ 7,500 บาทนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เมตตานะคะ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่เมตตาน้องๆหมาน้องแมวนะคะ เอากัด กัดกระชาก ผ้าแม่เอาดูกัดกัดโอ๊ยโอ๊ยขาดไหม ขาดไหมกางเกงแม่ขาดไหม ไม่เอาลูกไม่เอาหมันเขี้ยวเหรอลูก หืม ชินจางหมันเขี้ยวเหรอ โอ้โหยูเยสตาท้องถึงพื้นแล้วท้องหรือขนก็ไม่รู้ ท้องหรือขนก็ไม่รู้นะคะถึงพื้นแล้วนะยายสตา ตัวใหญ่มาก คลิปนี้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ